รถทั้งหมดนะครับ รถทั้งหมดนะครับ
จะไม่เห็นมันมืดๆหน่อย
การท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นมานะครับประกอบกับในช่วงของที่รัฐบาลนะครับได้ประกาศเป็นช่วงวันหยุดยาวแล้วมีวันหยุดต่อเนื่องในสองช่วงด้วยกันนะครับทำให้เกิดความคึกคักกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยนะครับในทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาตินะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่ของอำเภอเชียงคานอำเภอภูเรือหรืออำเภอด่านซ้ายนะครับก็สร้างความคึกคักได้ไม่น้อยนะครับเราคาดว่าตลอดเดือนตุลาคมนะครับที่ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยคาดว่า อยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น คนนะครับทำรายได้กว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ จองที่พักนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับเรามีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับเรามีกิจกรรมในเรื่องของการวิ่งเป็นรายการใหญ่ๆเนี่ยสามรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงคาน Cross Country นะครับในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เอ็ม คอต Run ของอสมทนะครับวันที่ สี่ ธันวาคมแล้วก็ในเรื่องของผีตะโขนมาราธอนในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับตรงนี้เป็นรายการใหญ่ในตลอด สอง เดือนนี้นะครับส่วนคนที่รักในเรื่องของสายหมอกและดอกไม้ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนะครับเรามีกิจกรรมงาน ต้นคริสต์มาสภูเรือนะครับที่จะจัดขึ้นในราวๆกลางเดือนพฤศจิกายน ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับส่วนในเรื่องของศิลปะสายหมอกดอกไม้ส่วนใหญ่เราก็จะจัดในช่วงของ ปีใหม่นะครับซึ่งในปีนี้นะฮะเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวตลอดระยะ ช่วงเวลา สาม เดือนนะครับตั้งแต่พฤศจิกายนยาวไปถึงมกราคมนะครับ มียอดนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ เดี๋ยวโทษที สามเดือนนะครับ ที่ช่วง High Season หรือฤดูการท่องเที่ยวนะครับเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่น้อยกว่า เก้าแสนห้าหมื่น คนนะครับทำรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับผมเชื่อมั่นว่าในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนของที่พักรีสอร์ทนะครับส่วนของร้านอาหารส่วนของที่ระลึกต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการคมนาคมสายการบินต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า จังหวัดเลยนะครับสามารถเป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นอันดับ top ต้นๆของภาคอีสานที่เป็น จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ใฝ่ฝันที่อยากจะเดินทางเข้ามาสัมผัสกับทะเลหมอกนะครับซึ่งอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวของททท.อยู่แล้วที่เราพยายามจะส่งเสริมในเรื่องของ ยี่สิบ ยอดภูต้องมาดูที่จังหวัดเลยครับ